สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะชาก็มีเรื่องราวดีๆ มาฝากกัน ในระหว่างทางที่กำลังจะขับรถไปทำงานก็ได้เจอกับศาลพระพิฆเนศในญี่ปุ่นจ้า อยู่ที่อำเภอซากุระจังหวัดชิบะค่ะ ที่ญี่ปุ่นนี้จะเรียกว่าเทพคเนจะนะคะ เทพคเนชะค่ะ นี่ ไปดูใกล้ๆกันเลยว่า ท่านสวยงามขนาดไหน เป็นบุญตานักที่เราได้มากราบท่านในญี่ปุ่นได้ สวยงามจริงๆค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ดูกันใกล้ๆเลย เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาทำเป็นลูกกรงเอาไว้อะนะคะ เพราะว่าก็อาจจะกลัวปัจจัยที่มีคนมาทำบุญหายหรืออาจจะมีคนมา ก็จะมีคนเนาะ บางทีก็จะอาจจะมีคนเอ่อมาเล่นมาจับท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นที่ใส่ปัจจัยนะคะค่ะตรงนี้ก็จะเป็นหนูของท่านค่ะ จะมีที่ใส่ปัจจัยน้อยๆให้กับท่านหนูด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ประโยคที่เขียนตรงนี้นะคะ เขาเขียนว่า ถ้าใครนะคะจะมีคำอธิษฐานอะไรเนี่ย ให้ปิดหูของท่านหนูนะคะ ข้างซ้าย แล้วก็กระซิบเบาๆ ข้างขวาของหนูนะคะ และท่านก็จะนำเรื่องราวของเรา ไปส่งให้พระพิฆเนศค่ะ ตรงฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นศาลเจ้าของญี่ปุ่นนะคะ ตามสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ โอเคค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆในระหว่างทางของวันที่สามเดือนสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ชานำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรดีๆ มาอีกเดี๋ยวชาจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ